แล้วนี่กดนี่ได้นี่นี่น้องไว้ตานี่นี่
ปั๊บ
นี่นี่มันจ้องเฮาดิ
แต่ว่า
นี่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 อ่านี่นี่
เอาเลย
เออ
ว่าแต่คอยอยากได้อันแท้นี่
อ่าปักเขาได้ มาบัดนี้บุกเขาบัดนี้
ก็ไปเลย
นี่ เออจ้องเขาแล้วนี่
จอกไปทางไหน
นี่นี่นี่จับนี่นี่นี่ดึงดึงดึงมา
คนนี้เนาะนี่
อ่าเรียบร้อยเอาใจ จบ เรียบร้อยเนาะพี่น้องแปลนเอิดเติดบาทนี่ ที่มันเห็นยังเป็นอุ้มเป็นยางอยู่นี่บอนมันมีต้นไม้ดูเด้อพี่น้องเนาะ อ่าคืออุ้มนี่อ่ากกนี่ก็มันเป็นต้นดูพี่น้องเนาะมันมีเครือ ขึ้นไปเฮาก็ตัดแต่เครือน้ำเงานั่นลง มาแล้วมันก็สิคอยเหี่ยวห้อยคอยกระแดงมันก็สิหักสิชอยลงเองมันเนาะ อย่างเช่นต้นนั้นคือกันพี่น้องเนาะต้นดูพี่น้องเอ้ย เฮาก็บ่สามารถที่ให้เพิ่นบักลงมาที่เนื่องจากเฮาเสียดายเสียดายต้นไม้ดูเนาะเอาไว้แบบใหญ่มันยังไว้ขายพี่น้อง ต้นนี้คือกันนี่เนาะ นี่ก็ต้นดูนี่เฮาก็บักแต่ แถวเงาแถวหยังมันมาแล้วกิ่งมันตายบ่หยังบ่มันก็ เอาคอยดึงคอยคุลงมาเนาะ อ่า นี่ก็เดี๋ยวใบมันแห้งเฮาจูดอีกมันก็ แปลนหูแปลนตาแล้วแหละพี่น้องเอ้ยนี่มันยังหกอยู่เนาะเพราะว่ามัน อ่ายังมีกองขี้ห้ามันพี่น้องเอ้ย แล้วก็จุดนั่นเนาะจุดนั่นก็บอนคุมชุนะก็เป็นไม่ดูพี่น้องเอ้ย เอาก็ตัดแต่พวกอุ่มคลองเนาะปลาน้ำพอมันกระแดงก็ยังคอยดึงลงคือว่าตาวาแหละ จุดใดที่มันหกแล้วแมนมันมีไม้ที่เป็นราคาพี่น้องเนาะนี่ อย่างเช่นต้นน้อยนี่ก็ต้นไม่ดูพี่น้องเอ้ย อ่ะก็ถือว่า เรียบร้อยเนาะบ้านนี้ อ่าคักเลยพี่น้องเนาะ พูดละเดี๋ยว มือใดว่างๆที่ลงมาสอบเอาไม้มันแล้วก็จูด กองที่ห้าหรือว่ากองที่เหยื่อเนาะพี่น้อง ฮะจากใดก็ ขอโอกาสทักทายสบายดีกับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนพี่น้องเลย ว่าอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศนำเนาะ กายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวต้าบ้านเฮาคือเก่าพี่น้องเลย นี่กา อ่ามาเลาะเบิ่งเนาะอ่างานหรือว่ามาเลาะเบิ่งบอลเอาน้ำสาวนะเคยเพิ่นทางพี่น้องเพิ่นมาซ้ำให้เช้านี่แล้วแล้วเนาะ อ่าเมื่อวานนี่ยังพอเพื่องนี่ท่านเพิ่นก็มาสีดมายังให้แล้วละ อ่ะก็ขอบมุกขอบใจขอบบุญขอบคุณทาง อ้ายเอื้อยเพิ่นหลายๆพี่น้องเนาะที่ สดสวยให้เงินมา จ้างคนทางป่าพี่น้อง อ่าแล้วละเด้อเนาะ นี่แหละเดี๋ยวมันเปลี่ยนทำนี่แหละบ่ยากดอกคือบ่ต้าว่าแหละ อ่าบัดยามนี่แหละก็ลงมาตัดเอาเนาะเมื่อเผาถ่านเผาหยังที่ละเล็กที่ละน้อย ก็เบิดเองมัน คือปุ่มคลองนี่พี่น้องเนาะนี่มันมีต้นไม้ดู คือบ่ต้าว่าแล้วนี่ อันอุ่มนี่เขาก็จูดซะก่อนนี่เนาะพอใบมันแห้งเขาจูด ให้ไผ่รวบใบมันเขาก็จังคอยมา สีเนาพี่น้องเนาะ นี่จังคอยมาเหนียวมีแต่ตัด ให้มันเหี่ยวลงเห็นนะ อืมอะไรอันนั้นมันมีหางเตนบ่ ถ้าพอเพิ่นยังไม่ได้ตัด แล้วก็อันนี้เมื่อวานนี่ถ้าพอเพิ่นตัดลง เก้อ น้ำพี่น้องเนาะ มันสิมันสิมีเมื่อวานมันสิมีไม้น้ำคลอง มันสิมีไม้น้ำคลองเป็นตะโปดพี่น้องเลย จะน่าเคยแล้วไว้เลยเลย เห็นแล้วอ้างอยู่เมื่อวาน ก็บ่ตาเห็นตะโปดนั่น อันนี้ก็นี่แหละมันชื่อแบบที่ก็เฮาก็ อยากเฮ็ดละคั่วก็เฮ็ดแต่ว่ามันไม้นี่มันบ่เป็นละคั่วมันเป็นไม้พลอย แล้ว เบิ่งก่อนพี่น้องเนาะจูดนี่ออกถ้ามันพอเป็นหัวก็สิตัดเมื่อ เฮ็ดหัว มะม่วง ยังอุ้มนี่เนาะยังบ่ได้ตัดเงามัน ยังเถาอุ้มนี่ เพราะว่านี้นั่นนั่นเคยว่ามีหางแตนมื้อนั้นอยู่เงามันแล้วเลยเว้น เดี๋ยวมื้อหน้าเอาผ้ามาจังสิสิดเงาเพิ่นไว้นี่ แถวนี้พี่น้อง เป็นซำนี้บ่ยากแล้วบัดนี้ คักและซำนี้ก็ได้ นี่ก็ถ้าพอเพิ่นตัดลงมาซำนี้แล้วเนาะ เดี๋ยวให้ใบมันเหี่ยวๆก็จะค่อยจุ แต่นี่เฮาก็ ได้สีนเทื่อละหน่อย สีนเทื่อละหน่อยออก น้ำห้างก็เพราะน้ำห้าง นี่เนาะนี่ก็ต้นดูพี่น้องเอ้ยนี่ นี่ก็ต้นดูนี่เฮาก็ จงไว้นี่ก็นี่ นี่ต้นดู หน่อยสิบสามปีในข้างหน้าเนาะ อาจจะใหญ่พอขายได้ขาย ตัวนั้นก็เอ็น แต่ตัวนี้นี่เนาะ ตัวใดที่จงไว้คือต้นตอกต้นติ้วน้ำนี่โอ้บ่ยากพี่น้อง เป็ดเฮาตัดกำลังไม่ยอไม่ยอถ้าอยากได้เห็ดทานเห็ดอย่างบ่ เอามาสีดเอา เนี่ย อืมน้ำจองเพิ่น กอง จนเอ็น ตัวที่หาทางก่อนนี่จูดได้แล้วเพียงเนาะ อ่า ตัวไม้ตัวนี้ ที่มาเอาจักลงมาซีนเอา นี่ไง ดอกมันนี่ก็จูดโอ้ยพี่น้อง นั่นถือว่าจูดได้เนาะ น้ำ น้ำเพิ่น เอียง เพิ่นมากินหมากเล็บแมว นี่ไม่ติ้วพี่น้องเนาะ ไม่ติ้วบอต้าให้เพิ่นจงไว้ ไม่ติ้ว อุ้มเดี๋ยวนี้ถือว่าจูดได้แล้วเนาะกระแดงเลยพี่น้องเอ้ย อืม นี่ดอนดอนเห็ดปวก นี่คือ ขาตั้งกล้องบอต้า นี่หูไม่เงาเลยพี่น้องเนาะ เงา แห้งแล้ว อ่า มาจูดได้ทางนี้เนาะ เดี๋ยวมื้อหน้าก่อน เดี๋ยวเล็กกระไฟลงมา ขีดใส่เอาไป เห็ดปวกออกอีกแล้วได้อ่า เมื่อวานนี่มีคนได้อยู่เมื่อวานนี่ เช้านี้น้องบอต้าไปลำเก่าเพิ่นก็ได้สองสามดอก มันเป็นเห็ดปวกเขา เขางั้นบอกคือเขาดอแหละ ไหนเป็นเห็ดปวกเขาดอพี่น้องเนาะเพราะมันออกพร้อมเขาดอเด้ โอ้เห็ดขาวพี่น้องเนาะ เห็ดขาวเห็ดขาว นี่ โอ้ เดี๋ยวสิให้อันแม่น้องมินนี่เพิ่นมาจอบเอาพี่น้องเอ้ย พวมปงผู้ลืดอยู่ เดี๋ยวให้แม่น้องมินนี่เพิ่นมาจอบเอาเนาะ ขาวผู้ลืดอยู่ ออกแล้วเข่ากับพี่น้องเนาะ ว่าบอต้าบ่ได้ใส่เข่างั้นเลย มันเป็นเข่า เป็นเข่ากลาง อู้เขียดขาค้ำพี่น้องเต้นหองเลย นี่ เริ่มออกละ จุดใดเพิ่นงามยังออกก่อน นะพี่น้องเนาะ พังเบิ่งจักสิได้จักสอบแหละพี่น้องเอ้ย ถ้าคือโอ้ยเฮา อ่าฉีดยาฉีดยาฆ่ายุงฆ่าหญ้ามันเรือเฮาคั่วได้นี่ มันบ่ได้หอมๆได้พี่น้องเนาะเขาอัน ในเดินนี่ก็ได้ บ่ได้หอมๆจักดีเลยนี่ ถ้ามันงามถ้ามันคักๆเลยนี่บ่ตาว่า สามสิบสอบนี่บ่อยู่แล้วพี่น้องเนาะ แต่ว่าอันนี้มัน มันเป็นเขาเฮาวานแล้วก็มันมีหญ้ามีโยสิมันก็ อ่า หมากหน่วยก็อาจจะ บ่ดกบ่นาพี่น้องเอ้ย ปะล่ะเนาะก็สิ ย่างเลาะๆลงเมื่อพี่น้องเนาะเพราะว่ามื้อนี้นั่น มาขายอ่า มาขายของอยู่ตลาดนัดพี่น้องเนาะมาขายเครื่องขาย เนี่ยอยู่ตลาดนัดบ้านบ่าวต้าเองมื้อนี้เนาะแล้วก็ อ่าถามน้องว่าจังได้ไปทางแล้วหรือบ่ฉันเปิดมาแล้วแล้วฉันเนาะ ก็เลยขึ้นมาถ่ายอัปเดตให้กับ ผมเป็นพี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งน้ำกันกับทั้งอ้ายทั้ง อันนี้ผู้คนจ้างให้แหละพี่น้องเนาะได้เบิ่ง แล้วแล้ว เปลี่ยนเอาจูดของที่ห้าเคียงมันออกนี่ก็ แนมสอดกันนั่นแหละบาดนี้เนาะ แนมไปทางพุ่น สอดหน้าให้ใหญ่ทับและพี่น้อง คักลาย นี่เนาะอันนี้คือแดน อันนี้คือแดนพี่น้อง นี่ แดน ขึ้นไปนี่ แดนขึ้นไปนี่ ไม้จิก ไม้จิกตามนี่ก็ พอเห็ดทาน หรือบักลงมาเลยก็ซอยเห็ดละคู่อ่ะพี่น้อง นี่ไม้จิกลำนี่นะ ซอยละคู่ได้อยู่ แม่เบิ่งก็แปลนตาแล้วเด้บัดนี้ เมื่อวานนี่กินหมูกระทะอยู่นี่แหละเมื่อวานนี่เนาะพี่น้องโอ้โห คักขนาด ตอนอิ่มนี่คือสิบ่คิดอยากนะพี่น้องเนาะตอนอิ่ม พอท้องโยบพออยากแล้วนี่แล้วก็โอ้ย คิดเลย พอพูดว่ายังจำอิ่มแล้วก็บ่อยาก นี่ก็ สวนผักเพิ่นเนาะ ปลูกใส่ เคียงเก่าพี่น้อง ไม้แบ่นะสิมานำ เดี๋ยวจะได้กระปู มากเพียงไหม ก่อนไม้นี่บ่าวตาปลูกแต่ข้างน้อยพุ่นนะพี่น้อง แต่ข้าวมาเฮ็ดนาน้ำเขา น่ะเคยเนาะ ตะกี้บ่าวตาและมา อ่าขาดให้ไถนา พาเพิ่นมาเฮ็ดนาพี่น้องแต่บ่าวตา ประมาณสิบ สิบสามปีนี่แหละมาให้ปั๊มรถไถช่วยเพิ่น ย่อคาดย่อไถก็ยังบ่อยาก แห้งปานใดนะบ่ได้ก็ได้ แต่ว่าน่ะเคยเราบัด เราบ่เคยเฮ็ดนาพี่น้องเนาะ ไปไทยแต่ น้อยๆพี่น้องเอ้ย แล้วก็มาเอาลูกเอาเมียอยู่ทางที่ แล้วก็คาดให้ไถนาบ่เป็น แล้วก็มาช่วย มาช่วยเฮ็ดพี่น้องเอ้ย ปะนี่ก็พุ่นละ เนื้อเบิ่งเนาะทางห้าน ค้าห้านขายพุ่นละเป็นจังไดขายเบิดขายดีอยู่บ่ ปะพี่น้องเอ้ยเอาเนาะ เลิกเมื่อจะแซวละบาดนี่ เอาเก็บเก็บเก็บฉัน อ่าบัดเลิกเลิกจะแซว บ่เออ
สร้างว่า
แสดงว่าลาบขายบ่ขาดเนาะ
แม่นค่ะบ่ขาด
เมื่อกินเอา
ให้ยาน้ำแล้วก็ขายรถไปน้ำเนาะ
อ่าพอดีแล้วกินแมลงนี่ น้องตาได้เก็บแล้วบ่ จังน้อยก่อน
เอาให้น้องแววตามากินทงหนึ่ง
เออ เอาแล้วเมื่อก็กินได้บัดนี้น่ะ
นี่ก็มาขาย
บ่ได้ว่าเออบ่ได้ว่าสิขายได้บัดนี้ กินแมลงอ่า ยายกันกิน
ผู้ดีเบิดเลยจานข่อยกะ
เออบ่
น้ำมัน
ผักอยู่
อันนี้หมดแต่ยำอย่างอื่นยังเหลืออย่างละกล่องสองกล่อง
อืม ไปเมื่อเมื่อ <laughs>
บ่บ่
เออ ซาลาเปาเออมาได้แม่ฉัน ซาลาเปายังจะก้อนแหละ อืม
ลูกค้ามาซื้อมาซื้อตอนเก็บ
เออมาซื้อตอนเก็บเนาะ
ซื้อระบบนี้ยังจะบ่เก็บระบบมา
<laughs>
จมลูกค้าเลยเด้อ เอา ไปไหนก็ได้
มามามา ให้เพิ่น ให้จัดแจงแล้วก่อนจะเก็บขึ้นที่เดียว
แม่น บ้าเนาะทอนสี่สิบ อ้าวขอบคุณ
ไอ้ข้ากำลังสละวุ่น
อืม
ซาลาเปาก็คือว่าแหละพี่น้องเนาะ
อ้าวมันก็ไปได้ใกล้ๆเลยย่านแล้ว
ญาตินะนะ
ย่ายัง
อย่าเราบอกขาย
ค่ะย่านไหมค่ะโอ้ย
เอ้ามาได้อเอ้ยมาแท้ ง่องง่องง่องอยู่ อ่ะบาทนี้เนาะเดี๋ยวสิ
เอาไปให้เขา
เอาเพิ่นมาเบียดกันเข้าไปเขาบอกว่าจะไปน้ำอยากไปน้ำอยู่นะ เออ ถ้าไปมันทำบ่ได้ถ้าบ่ได้ถ้าบ่ได้ไปบอกว่ามันไป
แต่มันยามเพิ่นชวนแต่ ก็บ่อยากไปนะ
บ่ไป
ถามไว้เยอะ
เฮาน่ะบ่อยากไปแล้วแต่ว่าเห็นในหมู่เขาจะ
นี่ใช่
ไป
เออ
หมู่ว่าบ่มีรถไปว่า
พูดยับเออเสียบยับไปเออมาบัดเอาลงเอาบัด
ลงให้ได้นี่มันจับได้
ลงที่ขานี่
ปั๊บ
เออ
อ๋อแบบนี้
เออ แต่ก็จ้องเขาแหละไป
ไม่เลยเรื่องที่
อันย่อๆเออเอาลงเลยเออ
โอ้
เออมาขานี่
เฮียไปก่อนเพื่อได้
เอ้ย
อ่ะฮะ
เทคนิคกันตีนั่นไว้ เออคือเขาเขากระจ้องต้องมีเทคนิคเห็นไหมเนี่ย เออ
แบบนี้เนาะ อันนี้วันนี้ค่ะ
ไหน ปุ๊บเขาเลยแหละนี่แหละนี่ปลดนี่แหละนี่นี่น้องไว้ตานี่นี่
เอาฮุบได้บ่ ปั๊บ
นี่ นี่กระจ้องเขาดิ
แต่ว่า
นี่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  อ่านี่นี่
เอาเลยเอาแค่เนาะ
เออ
ว่าเป็นแต่คอยอยากได้อันแท้นี่
อ้าวปากเขาได้ มาบัดนี้ฮุบเขาบัดนี้
ทุบไปได้
นี่ เออจอเขาแล้วนี่
จอกไปทางไหน
นี่นี่นี่จับนี่นี่นี่ดึงดึงดึงเขามา นี่นี่จับแบบนี่นี่จับแบบนี้
เดี๋ยว
อ่าอ่าเออยิงนุ่มเขา
ไปเที่ยวผ่านได้ไปที่
เออ ถ้าว่ามือเขาถึงนี่แหละ อ่าปล่อยฮุบเขา เออ เออมามาแขนถึงแล้วว่าเนี่ย นี่จับนี่มานี่จับมือมือ เออ
ลำบากลำบนแน่นอนนี่จะได้
อ่าเรียบร้อยเอาใจ นี่จบ
คักคักพี่น้อง
ทางว่าได้แล้วบาทเลยเนาะ
อยากได้อยู่
<laughs>
พ่อพ่อประเดี๋ยวแห้งแน่ อันนี้คือ การกลางโอเค
แม่นอ่า ครับมันมันมันต้องได้ไปแล้วน่ะได้ซื้อแพใช่ไหมเด้ แพมันเป็นแพแบบว่า บ่มัน
แค่ข้างในเนาะ
เออกับ อ่าว่าว่าง่ายคือกันจ้องเฮาแหละทั้งเทื่อในก้านมันดีอยู่แพบ่ต้นสินะ
เป็นผักง่าย เป็นพยางที่เราใส่สิ
อ่าเกรดได้บัดนี้มันก็ว่าเรื่องราคาเนาะ อ่านำราคาแพง แพจ้องมันก็ ทนขึ้นแน่สินะ คือของบ่แซนนั่นกลางไว้ชื่อก็รู้บ่ได้ล่ะ
อืมทางไว้
เอาพอมันคือ
บางอันมันสิพลอยกว่านี้ได้บางอันจะเป็นแท่งบางพลอยกว่านี้
เออ มัน
เห็นบ่อันโตของเอื้อยแล้วสีขาวอันนี้
เออมันอันนี้ยังดีแต่ว่ามันยังเป็นภายมัน
แค่ว่า อืม
คือถ้ามันถือฝนปุ๊บแล้วมาตากแดดมันพอได้บ่ได้
แต่ว่าราคานี่สุดยอด
อ่าลาดลาดหนึ่งแสน
มาเป็นคนขี่รถพยายามจะกันยา
เออเอาให้ลูกเอาเมื่ออะไรได้นี่ฮะ
บ่สุดสองเตี้ยนี่
ให้ลูกเออให้เมื่อลูกรอบหนึ่งเลยมันบ่นั่น
สามีคนไปลงตลาดแรงอันซื้อน้ำกินโดยเฉพาะเลย
อ้ามา
ยังชื่อบ่นั่นน่ะ
ซื้อเมื่อส่งแล้วสุดหนึ่ง
ชื่อ อยู่หันบริมีแมงวันมานี่พอพึบพึบ
อ้าวแมงวันกับเจ้าขายมันเด้
เออ อยู่หันบริมีได นี่ว่าพึบพึบพึบมา
เอามันเอาเอาเลยให้
ก็อ่าขาดยามันคะแนนมันกันแดดได้
แม่น
โอเค
ใจกระสอบตลอดเนาะ
แม่น ว่าสิซื้อ
เท่าไรเท่าไรต้าเจ้าซื้อนี่
ล้านหนึ่งแสนนะ
ล้านแสน
ล้านหนึ่งแสน ว่าสิว่าสิเอาตัวซองคูณซองหันบัดอยากอยากอยากน้อยเนี่ย เอา
น้อยด้านเลี้ยวดิ
เออตัวตัวน้อยล้านทวน แล้วก็เจ็ดแสนแปดแสนก็มีเลย
นี่นะ
น้อยลง
เออมันก็สิทีนั้นสิขนาดนี้แหละ นี่สิทำโต๊ะนี่แหละ อันนี้นี่แมตรหนึ่งนี่เนาะแมตรหนึ่งคูณสองเมตรเลยนะ แมตรหนึ่งคูณสองเมตร มีอยู่
อันนี้มันก็สูงอ่ะ
อันนี้
นี่
ใหญ่
นี่นั่น สามคูณสองสามเมตรคูณสองเมตร อ่าสามคูณสองแล้วก็ซ้ำแม่ซ้ำแม่ผู้เพิ่นกลางนี่นั่นสามคูณสามของเรา เราซื้อล้านห้า ของเรานี่ไงแม่น
บ่บ่จะได้ไปไหนได้อย่างสำนึก
<laughs> มันนักไงหลายกันเนาะ
นักเขาก็จะ
แบบนี้แหละพอดี
เขาสิเอาแบบแบบนี้หักตัวมันน้อยซ้ำของพวกนี้มานี่
อืม เดี๋ยวเบิ่งเอาสันพี่น้องเนาะคือจะได้จบคลิปก่อนบัดนี้
แบ่งเป็นพูดเลยได้บัดเมื่ออะไรกะ
อ่าแบ่งเป็นพูดแล้วบ่ <laughs> พูดของไผของมันแหละพี่น้องเอ้ย เอาสบายดีสามีเนาะโอ้สบายดีสบายดีพี่น้องบ๊ายบายโอ้ได้เงินบาทบ่มื้อนี้
โดย
โอ้ยี่สิบบาทพี่น้องเนาะ <laughs>